สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมในวันหวยออกวันนี้สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกนะหวยออกพอดีนะครับผม ตอนเย็นๆนะบ่ายสามบ่ายสี่โมงก็รู้ผลลัพธ์เข้ามาแล้ว อ่ะได้คลิปใหม่มานะเมื่อคืนนี้ เช้าเช้าได้มาเลยนะก็จะเขียนไว้นะ ดูเพื่อเป็นการรับชมเพื่อการบันเทิงนะสนุกสนาน เลขเข้าหรือเลขไม่เข้าก็มันจะได้บันทึกเข้าเป็นรูปเล่มไว้นะให้ ให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้ รับชมนะแล้วนำไปพัฒนาต่อนะครับผม สูตรนี้มีชื่อว่าสูตรสามกานะ สูตรห้ากาไปแล้วกายังไงกาอย่างนี้นะ มันมีเครื่องหมายกากบาทสาม สามสามตัวอยู่ด้วยเลยเรียกมันชื่อว่าสูตรสามกา สูตรห้ากาก็มีห้าเครื่องหมายกากบาทนะเรียกว่าสูตรห้ากา ชื่อจำง่ายดีนะทำง่าย นะสูตรการ้องบนฟ้าก็นำมาทำเป็นตัวเลขได้นะ ตามชมนะครับผมเรามาชมคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ จะทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม อ่ะเรามาตามว่า งวดวันที่ สิบหกกรกฎาคมสูตรสามกายังเดินดี ไหมนะตามชมนะ ถ้ามีเลขวิ่งมาจับก็เข้าเป๊ะละครับสูตรสามกา ทำง่ายง่ายไม่ยากไม่ยากอ่ะ ปู่เยี่ยมทำให้ดูหน่อยนะทำได้ไหมได้ครับผม อ่าสูตรสามกานะเขียนเอาหลักหน่วยนี่แหละมาเขียนนะ หน่วยบนนะเขียนนี่เอาสามมาเอาสองมา เขียนลงไปเลยสองสาม สี่ห้า ต่อไปตัวไหนครับผม ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ อ่ะใส่เครื่องหมายกากบาทลองดูสิมันสามกาจริงๆไหม สามงวดนี่ต้องทำภายในสิบนาทีนะไปสามนาทีแล้ว อ่าจะต้องใส่เครื่องหมายนี่มาอย่างนี้มาอย่างนี้ มาอย่างนี้มาอย่างนี้เอาจับจ้างก็จับไม่ถูกนะครับผมถ้าไม่มีเลขวิ่ง ถ้ามีเลขวิ่งเขายังชั่วหน่อยเอา เรามาดูฝ่ายเลขวิ่งกันนะ สองบวกสามเท่ากับวิ่งนะวิ่งตัวไหนนะห้าหกเจ็ดนะ ห้าหกเจ็ดแปด อ่าตำแหน่งห้าหกเจ็ดแปดอยู่ตรงไหนเอาอยู่ตรงนี้ครับผม อยู่ตรงนี้ก็จับ ไปเลยนะ เจ็ดแปดนี่ไปเจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสาม อ่าแล้วห้าหกไปไหนนะ ห้าหกก็มาศูนย์หนึ่งนะศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหก อ่าได้ตัวเลขออกมาแล้วนะ อ่างวดนี้มันจะออกในเลขถัดไปแล้วฮะแต่ว่าศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหกมันจะออกในงวดถัดไปนะ ออกสองงวดนะเห็นไหมเจ็ดสองมาออกนะ ตรงนี้ก็จะรอออก นะครับผม ตรงนี้รอออกแต่ว่ามันออกเหมือนกันนะ รอออก มันออกเจ็ดสองนะแปดเจ็ดสอง แต่ตัวนี้จะรอออกในงวดถัดไปนะฮะ อ่าอันนี้วันที่หนึ่งนะรอออกหนึ่งกคหกหก ตัวนี้รอออกสิบหกกคหกหก อ่าเรามาดูงวดต่อไปนะ ห้านาทีแล้วนะครับผม เลขสามกาห้านาทีแล้วอ่ะ ใช้หลักหน่วยสองนี่เรามาทำเหมือนเดิมนะ ได้ตัวไหนนะสองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่อ้าว ได้แล้วละมาก กากบาทใส่ลงไปสามกานะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บอ่าตัววิ่งอยู่ตรงไหน ตัววิ่งอยู่ตรงนี้ครับผมห้าหกเจ็ดแปดได้มาจากไหนได้มาจากนี้นะหลักหน่วยบนบวกสาม เจ็ดสองสองบวกสามเป็นห้านะ วิ่งที่ห้าหกเจ็ดแปด เอ้า ห้าหกเจ็ดแปดไอเขียนผิดอยู่เรื่อย อ่าตัวนี้เป็นเลขวิ่งตำแหน่งก็คืออยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ห้าหกเจ็ดแปดนะจับ จับได้ตัวไหนเอาสีน้ำเงินเขียนกันแล้วกันนะ ห้าหกนะครับผม ตัวบนนะห้าหก ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหก เจ็ดแปดนะ เจ็ดสองเจ็ดสาม แปดสองแปดสาม อ่ะเราก็จะได้ตัวเลขออกมานะดังนี้ วันนี้มันรอออกนะ ออกในงวดสิบหกกคนะ หกหก ไอ้กลุ่มนี้ก็จะไปออกในวันที่ วันที่เท่าไหร่ล่ะ ของวันนี้สิบหกกคนะสิบหกกคหกหก วันนี้จะออกวันที่หนึ่งนะ ตรงนี้ต้องมันเขียนผิดนะต้องออกวันที่หนึ่งนะนี่นี่ รอออกวันที่หนึ่งอันนี้สิบหกมิยอ ผลปรากฏว่าออกหกศูนย์ห้านะ ออกไปแล้วนี่หกศูนย์ห้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอองวดต่อไปมันจะออกเจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสามนี่มันฟ้องมาแล้ว เราก็มาตั้งหลักห้านะทีนี้ตั้งหลักห้า ไปเจ็ดนาทีแล้วนะครับผมเลขสามกา เห็นไหมว่าคำนวณเนี่ยไปเจ็ดนาทีแล้วอาจตั้งหลักห้า ห้าหก เจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ สี่ห้า หกเจ็ดอ่าเราใส่สามกาลงไป ขีดเส้นบรรทัดให้เรียบร้อยหน่อย มีเวลาเหลือเฟือ เจ็ดนาทีแล้วนะ อ่าขีดสองช่องนะครับผม อ่าใส่เครื่องหมายสามกาเข้าไป กาที่หนึ่งกาที่สอง กาที่สาม ตำแหน่งเลขวิ่งวิ่งตัวไหนอ่าบวกสาม วิ่งที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม เราได้เลขวิ่งมาแล้วเราก็มาวงกลมแปดเก้าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ ศูนย์หนึ่งตรงไหนตรงนี้อ้าว เราประกบคู่ลองดูนะ แปดเก้าเอาก่อนเพื่อนเลยนี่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  เอาสามแปด สามเก้าสี่แปดสี่เก้า อ่างวดนี้จะออก วันที่เท่าไหร่ครับผม ออกสิบหกกค หกหกนะคือวันนี้ อ่าเรามาดูเลขชนที่มันมันจะออกนะเห็นไหม มันชนกันที่แปดสามตัวเดียวนะแปดสองแปดสาม นี่ตัวชนกันนะ อ่าสามแปดแปดสามนี่น่าจะมานะ จะมาไหมจะมาไหมนะ อ่าแต่ว่าเลขที่มันฟ้องไว้คือสามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้าแต่มันชน มันชนตั้งแต่งวดผ่านมานะคือสามแปดแปดสาม อ่าทีนี้เราก็มาดูว่าศูนย์หนึ่งจะมาที่ตัวไหนนะ จับนะ ห้าหนึ่งหกหนึ่ง ห้าศูนย์หกศูนย์นะ กรกฎาไอ้พวกนี้จะมาหนึ่งสคนะ หกหกนะครับผม สี่ตัวหนึ่งสคหกหกจะมาตัวไหนห้าหนึ่งหกหนึ่งห้าศูนย์หกศูนย์ อ่าเล็งไว้ที่หกหนึ่งกับหกศูนย์นะมันจะมานะ งวดหนึ่งสคหกหก หมดเวลาพอดีนะครับผมสิบนาทีหาแคปหน้าจอไว้ งวดนี้มาตัวนี้นะ คาดว่านะนี่มันฟ้องมาตั้งแต่นี่สามแปด เห็นเห็นไหมเห็นไหมว่าศูนย์ห้ามันฟ้องมาตั้งแต่งวดนั่นเจ็ดสองนะ อ่ามันข้ามมาแต่ไอ้ตรงนี้มันจะออกเจ็ดสองนะมันออกแล้วออกวันนี้แปดเจ็ดสองแต่ไอ้ศูนย์ห้ามันต้องข้ามมางวดนี้เห็นไหมมันก็มาออกจริงๆนะ อ่าทีนี้ไอ้สามแปด มันรอไว้แล้วนะเจ็ดสามแปดสามนี่ จะรอมาออกงวดนี้มันก็มาจริงๆนะ จะมาไหมเท่านั้นแหละ งวด หนึ่งสิงหานะห้าหนึ่งหกหนึ่งห้าศูนย์หกศูนย์มันจะไปงวดหนึ่งสิงหา อ่าตัวไหนจะมาอยู่ตรงนี้แหละห้าหนึ่งหกหนึ่งห้าศูนย์หกศูนย์นะ เป็นเลขข้ามงวดไปเลยอ่ะ อำลาพาจากในสูตรสามกานะเอาเดี๋ยวเทียบก่อน เทียบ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  เทียบกับสูตรห้ากานะ สามแปดสามเก้าไม่มีเลย สามแปดตัวเดียว สี่แปดไม่มีเลยเก้าสี่อ้ามีสองตัวนะ มีสองตัว เห็นแล้วเห็นแล้วถ้าเทียบในสูตรห้ากานะมีสองตัว เอ๊ะไม่ชนไม่ชนเลข ที่ทำไปทุกคลิปพอดีเลยนะ สามแปดกับสี่เก้าอ่ะ ชนก็ช่างนะจะออกหรือเปล่ารอพิสูจน์กันนะครับผม อามลาพระจากครับผมสิบสองนาทีแล้วไปแล้วไป